ก็อย่าลืมนะครับสาวกกิเลนผยองของเราทุกคนนะครับวันพรุ่งนี้นะฮะทีมเมืองทองของเรามีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลมูลนิธิไทยคม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศกับทีมสงขลา เอฟ ซี นะครับที่สนามเทพหัสดินใครว่างก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนักเตะของเราเยอะๆนะครับเพราะว่าเสียงเชียร์นี่แหละครับมันจะทำให้พวกเขามีพลังแฝงมีพลังที่ฮึกเหิมเพิ่มมากขึ้นนะฮะเราเหลืออยู่ถ้วยเดียวเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมถ้าเราสามารถผ่านทีมสงขลาและเข้าไปชิงชนะเลิศและเป็นแชมป์ได้เราจะได้ไปเกาหลีด้วยกันนะครับยังไงก็ปากต่อปากเชิญชวนเพื่อนนะครับเพื่อนชวนเพื่อนแฟนชวนแฟนนะฮะแล้วก็ใครมีญาติพี่น้องอะไรชวนกันมาเยอะๆนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเรา สี่ เจ็ด สิบเอ็ด ตอนนี้ สี่ ผ่านไปแล้วเหลือ เจ็ด กับ สิบเอ็ด เท่านั้นมาอีกแค่ สอง ขั้นนะฮะชนะแค่ สอง ครั้งนะครับเราจะได้ไปประเทศเกาหลีกัน
เรีย
ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมให้กำลังใจกันนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าทิ้งกันครับโอเคครับพรุ่งนี้หวังว่าเราจะเจอกันที่สนามเทพหัสดินนะจ๊ะ มาตามนัดกันด้วยนะครับ
ได้ครับแดงดา